นะฮะหนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นมานะครับเวลาคือมันก็สิเหมือนเวลาของทั้งเจ้าหน้าที่พื้นที่เพิ่นให้เวลาได้แค่ตีหนึ่งเนาะแล้วเบิ่งท่าที่ของฝนมันก็ยังแห้งเรื่อยๆแต่กับฝนก็ตกธรรมดาบ่มีลมนะครับ อ่าพอถ้าผมประกาศแบบนั้นแล้วทีมงานก็เริ่มเก็บของขนของเช็ดหน้าเช็ดตาออกมาดนตรีขนของลงจากเวทีบ่ทันได้ถึงสิบนาทีครับลมมา มารอบแรกเวทีมันด่วนไปทั้งหน้าอันนี้คือผมยืนเบิ่งอยู่ประตูผมก็เลยพิมพ์บอกคนงานพิมพ์ในกลุ่มบอกว่ามาเบิ่งเบิ่งเวทีในเด้อ safety นะนะฮะเฮาก็คือคือเบื้องต้นนี้แต่ละมือเนี่ยเฮา safety อยู่แล้วครับมีเหล็กมีประกับมีเหล็กดามมีเชือกมีอีหยังที่เฮาคือกันมันเป็นธรรมชาติที่มันบ่ได้รุนแรงน่ะมันบ่เคยมีปัญหาดอกเพราะว่าผมอ่ะอันดับแรกเลยผมผมก็คิดถึงความปลอดภัยอยู่แล้วนะครับคันบางอย่างแต่ละมือ เข้าเหตุงานอยู่นี่มาโดนเนาะเขาก็สิมีเส้นเรื่องฝนเรื่องฟ้าเรื่องหยังเสียครับแต่คิดว่ามันสิมีลมอ่ะผมสิบ่ขึ้นฉากเลยด้วยความมามันเป็นนางลานมันมานางลานเหล็กก็จริงแต่มันเป็นเหล็กที่ต่อกันไปเรื่อยๆนะครับขันลมมาขันมาแห้งมันก็บ่อยู่โดยเฉพาะหังสิมีฉากประดับประดาอหย่างที่มันเต็มอ่าจังเสียครับหังหังอันตรายคันมือใดมีมีทรงสิบ่ดีแน่เนี่ยผมบ่ขึ้นเลยเอาความปลอดภัยไว้ก่อนอ่าการแสดงแบบบ่ต้องมีฉาก แต่มื้อคืนนะครับ มื้อคืนมันบ่มีท่าทีว่าสิมีฝนมีลมครับ หลังจากที่ผมประกาศยกเลิกการแสดงไป บ่ถึงสิบนาทีครับนักดนตรีอหย่างลงจากหันเบิดแล้วลมดวนหน้าเวทีไปมันบ่ลม บัดนี้มันมาจากข้างหน้าบัดนี้ลมมันหมุนมันตีกลับมามันกระแทกบึบบึบบึบเลยคานไฟทั้งหน้านี่กวยต้นเต้นต้นเต้น ผมว่าโอ๊ยตายตายแล้วตายแล้ว เฮ็ดจังไหนเนาะว่าซั่นเอิ้นคนออกมาก่อน บ่ต้องเอาแล้วคือเบิ่งแล้วล่ะมันมันบ่คือแล้วลมก็ปล่อยมันลมไปเลย เอิ้นคนออกมาเอิ้นหางเครื่องเอิ้นหยังมาก็ห้องแตกแซวๆอยู่กับฟ้าห้องฟ้าแตกป๊าดผมว่าเป็นฝนใหม่เดือนสามเดือนสี่แหมพี่น้อง ปกติฝนฤดูนี่เนาะอันนี้มันเป็นปลายฝนมันสิบ่ค่อยมีฟ้าห้องบ่ค่อยมีฟ้าแตกฟ้าผ่าบ่ค่อยมีลมเด้ครับมันมัน หลังจากนั้น เวทีมันก็ลงอวยมาทางหลังคือลงไฟหนึ่ง ไฟหนึ่งค่าจอจอจอกันหนึ่งลงแต่ว่ามันขึ้นนี่นะว่าโค้งมันมันจนว่า โกงลงเลยเนี่ยมันคือขึ้นมาได้อย่างนี้ มันซ่อมบ่หมายถึง
บอครับเออเหมือนกับว่าไอ้ท็อปกำลังจะพับจอลงมาเพราะอันมันเนี่ยมันพับลงมาได้เลยครับ
อืม
มันพับลงมาได้ มันหลดลงมาได้เรา แล้วพับลงมาปุ๊บแล้วมันก็มันเอ็นลงมาแบบนี้ได้นะ
ครับ
แต่ว่าก็ มันก็ได้ตัดเหล็กที่เราดามไปอยู่ออกหนึ่งสองสาม สี่จุดที่ไอ้ท็อปได้ตัดออก
อืม แล้ววันนี้ซุ่มกลางข้านซุ่มกลางนะครับ ลอยโดดขวมมาจากประมาณทุกคนครับ ลองจินตนาการเบิ่งครับเป็นอย่างคือสิบ่ safe แต่ด้วยความมาอุปกรณ์น่ะมันก็ได้ดีที่สุดคือนั่งร้านแล้วนั่งร้านเขาก็เป็นนั่งร้านแบบสั่งพิเศษแบบแข็งแรงสุดแล้ว นะครับแล้วเขาก็ safe แต่ละมือเขาก็มีไฟที่ตรวจที่เช็ค การ safety ทุกอย่างแต่มันมาแห้งไหมครับธรรมชาติเนาะ มันกับบ่แม่นไผกับบ่อยากให้มันเป็นจังซี่ นะครับเออเพราะแต่ผมตัดสินใจว่ามันบ่บ่ไหวแหละมันจังไดมันก็ต้องล่มอ่ะผมก็เคลียร์คนงานก็เอาความปลอดภัยออกมาปัญหามันก็มีใหม่แก่เนาะนะฮะมันมันเกิดขึ้นแล้ว